สวัสดีครับ กระผมนายผาสุก ชำกรม หมู่ 1 เลขที่ 13 รหัสนักศึกษา 62173 0001013-3 กำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ 3 สำหรับวันนี้นะครับ กระผมจะมาพูดเรื่องของตัวเองนะครับ ในหัวข้อความเป็นตัวฉันนะครับ ในเรื่องเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้นะครับ หลายคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่พี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นสิ่งที่น่าอบอุ่น แต่ก็ยังมีอีกไม่น้อยที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ บางคนอาจจะมีแม่ แต่ก็ไม่มีพ่อ หรือมีพ่อแต่ก็ไม่มีแม่ หรือหนักไปกว่านั้น บางคนก็ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่ อาจจะได้อยู่กับป้า ปู่ย่าตายายเลี้ยงมาแบบนี้นะครับ รวมถึงตัวกระผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เกิดมาได้เพียงแค่ 2 ขวบก็ได้เสียบิดาไปหรือเสียพ่อไปนั่นเองครับ แต่ในเมื่อเราได้เกิดมาใช้ชีวิตแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไป ให้นึกเสียว่ายังดีที่มีคนที่รักเราและก็เลี้ยงดูเรามาจนใหญ่โตได้นะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าจะผ่านอะไรต่างๆมาได้ มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายๆครับ กว่าจะมาเป็นผมในวันนี้ได้ ต้องได้กำลังใจจากทั้งครอบครัว จากเพื่อน จากคนรอบข้าง กำลังใจจากครอบครัวคอย support ถ้าไม่มีกำลังใจจากครอบครัวคอย support จากคนที่เรารักคอย support ก็คงมาไม่ถึงได้จนถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับตัวกับผมนั้นก็เกิดมาได้เพียงแค่2 ขวบ 2 ขวบนะครับ พ่อของผมก็ได้เสียชีวิตไป เพราะประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์นะครับ เมื่อพ่อของผมเสียชีวิตไป แม่ของผมก็จำจึงต้องได้จากบ้านไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าขาดพ่อไป เพราะว่าแต่ก่อนพ่อก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ แต่เมื่อเสียพ่อไปแม่ก็เลยจำเป็นต้องได้ ออกไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ แต่เนื่องด้วยผมก็ยัง เด็กอยู่ยังเล็กเกินไปที่แม่จะพาไป เลี้ยงดูต่อที่กรุงเทพแล้วก็ ถ้า ยังติดเลี้ยงดูผมแม่ก็จะไม่ได้ทำงานนะครับ ก็จะไม่มีใครหาเงินส่ง แม่ก็จึงปรึกษากับป้าของผมนะครับ ป้าของผมก็ได้นึกสงสารนะครับ ที่ พ่อก็ได้เสียไปเป็นลูกกำพร้า ก็เลยนึกสงสารก็เลยรับอาสาว่าจะเลี้ยงผมแทน แล้วก็ให้แม่ของผมนั้นลงไปทำงานที่กรุงเทพ ป้าของผมจะเลี้ยงผมเองครับ เมื่อ แม่กับป้านั้นตกลง กันแล้วแม่ก็ได้ ลงไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ป้าของผมก็เป็นคนที่เลี้ยงดูผมมาต่อจากแม่นะครับ แม่ก็ ไปทำงาน แล้วก็ได้ส่งเงินมาให้ผมเอานะครับ เวลาวันหยุดยาว แม่ก็ค่อยได้กลับบ้านมาหาผมนะครับ หรือ เวลาที่ปิดเทอม เวลาปิดเทอมอย่างนี้ ป้าของผมก็ จะพาลงไปกรุงเทพหาแม่แบบนี้ครับ ผมโตมาด้วยครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ก็เนื่องจากที่สูญเสียพ่อไป ตั้งแต่เด็ก ผมก็ได้ยินได้รับรู้มาตลอดนะครับ กับ คำพูดหรือคำดูถูกจาก คนรอบข้าง แม้กระทั่งเพื่อน บางคนก็ ยังเคยพูดให้ผมดูถูกผมไว้นะครับ ก็จะ ดูถูกไว้แบบว่า แบบนี้นะหรอ ลูกกำพร้า ไม่มีพ่อ จะดีได้ถึงไหนกัน เด็กที่มีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดแหละ ชีวิตคงจะขาดความอบอุ่น โตขึ้นมาจะ ไม่รู้ว่าจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไง จะใช้ชีวิตไปรอดหรือ คงจะเป็นเด็กที่ มีปัญหาหรือขาดความอบอุ่น อะไรทำนองนี้นะครับ ที่ ผมเคยได้ยินมาจาก คำพูดคำดูถูก ของคนรอบข้างนะครับ ตอนสมัยก่อนที่ผมยังเด็กสมัยประถม ก็ เมื่อแบบได้ยินทุกครั้งก็ แอบร้องไห้ครับ ร้องไห้ทุกครั้งที่ได้ยินคำดูถูกเหล่านั้น แม้กระทั่งกับเพื่อนที่เคย พูดให้แบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีครับ เคยร้องไห้ แทบไม่อยาก ไปโรงเรียน แทบไม่อยากออกจากบ้าน รู้สึกว่าแบบ ตัวเองแย่ไปหมด คือแบบเก็บความรู้สึก เก็บทุกคำพูดมาคิดนะครับ จนแบบเป็นเครียดครับ แต่ว่า ก็ต้องอดทนนะครับ มีป้า มีแม่ มีญาติของผมที่คอยปลอบใจ คอยบอกตลอดว่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น ทำให้พวกเขาพยายามทำ คือ สร้างพลังบวกให้ผมแบบรู้สึกว่า ถึงจะไม่มีพ่อแต่ว่า ทั้งแม่ทั้งป้าทั้งญาติพี่น้องก็คือ รักผมมาก ทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ผมได้อะไรแบบนี้ครับ พอผม โตขึ้นมาจนขึ้นมัธยม ก็ได้ไปเรียนอยู่ โรงเรียนแห่งใหม่ มันก็เหมือนได้ประสบการณ์ใหม่ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ได้เปิดโลกกว้างขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่คือเป็นโรงเรียนประจำอำเภอตอนผมขึ้นม.ปลายอะครับ มันก็ทำให้ผมเริ่ม มองหาอนาคตตัวเองมองเห็นอนาคต เห็นชีวิตคนอื่นที่ หลากหลายบางคนก็ แย่กว่าตัวผมเองก็มีครับ มันจึงทำให้ตัวผมเองนั้นแบบ นำมาคิดว่า อีกหลายคนที่แย่กว่าเราก็มีแต่เขาก็ยังสู้ยังข้ามกับ ปัญหาเหล่านั้นมาได้แบบนี้ครับ มันจึงทำให้ผมนั้นมีแรงผลักดัน ที่จะสู้ ไม่แคร์กับปัญหาไม่แคร์กับคำพูดต่อไปนะครับ ขอเพียงแค่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็พอครับ มันจึงทำให้ผมได้คิดว่า ปัญหาอื่นเราควร เก็บไว้หรือควรทิ้งไว้เลย ไม่ควรไปนึกถึงว่ามันเป็นปัญหาของชีวิตเรา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราควร มอง อนาคตตัวเอง แบบว่าเราจะมัวแคร์มัว มอง มัวคิดแต่ปัญหาของเราทำไม มัวคิดแต่ปัญหาตรงนี้ทำไมคิดไปแล้วมันจะเกิด ประโยชน์อะไรกับชีวิตเราแบบนี้ครับ สู้เราอดทนตั้งใจเรียน ให้มีอนาคตที่ดีมันจะไม่ดีกว่าหรอแบบนี้ครับ คือแบบถ้า ผมไม่อดทนทำให้ตัวเองแบบแย่ ไม่มีอนาคตแบบ ยิ่งคนดูถูกก็ยิ่งทำตัวแย่แบบนี้คือคนก็จะยิ่งดูถูกได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าผมทำตัวแย่ไปกับปัญหา ครอบครัวของผมป้าของผมแม่ของผมญาติพี่น้องก็ อาจจะคงจะผิดหวังในตัวผมมากๆนะครับเพราะว่า พวกเขาก็รักผมมากเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งนะครับมี อะไรก็มีอะไรขาดหาย ขาดเหลือก็หาให้ผมซื้อให้ผมแบบนี้ครับไม่มีอะไรก็ซื้อให้หาให้ รักเหมือนลูกอีกคนนะครับเหมือน ไม่ให้แบบว่าถ้า เขาลูกคนอื่นพอมี ก็อยากให้หลานมีเหมือนคนอื่นแบบนี้ครับ แล้วก็ ป้าทั้ง พี่น้อง ทั้งแม่ของผมก็ บอกผมมาตลอดว่า ยิ่งเรามีปัญหาแบบนี้ยิ่งเรา เกิดมาเป็นลูกกำพร้าเกิดมาไม่มีพ่อเราก็ต้องยิ่งแบบ แอคทีฟตัวเองกระตุ้นตัวเองยิ่งต้อง ทำให้ดีไปกว่าคนอื่นแบบนี้ครับเพราะว่า คือไม่ใช่มามัวแต่คิดเสียใจกับคำพูดคนอื่นจนไม่ได้ทำอะไรเลยจน ให้เวลาเสียเปล่าแบบนี้ครับ รวมถึงคุณครูที่โรงเรียนก็ คอยบอกผมตลอดครับว่าให้สู้ๆอย่าไปแคร์กับปัญหา เมื่อ ผมรู้สึก รับรู้ได้ ถึงแบบว่า รับรู้ได้ถึงกำลังใจ รับรู้ได้ว่าไม่ได้มีแค่คนที่มองเราแย่ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยัง มองว่าเรายังมี ความสามารถอยู่ในตัวอยู่แบบนี้ครับมันทำให้ผม จึงทำให้ผมแบบรู้สึกมีกำลังใจ ไม่แคร์ปัญหา ผมจึงมีความมุ่งมั่น พยายามภาคเพียรตั้งใจเรียนไม่สนใจปัญหาครับ พยายามร่วมกิจกรรมของโรงเรียนตั้งใจเรียนขยันเรียนเป็นที่น่ารักของคุณครูที่โรงเรียนจนคุณครูก็ชื่นชมครับ จนคนรอบข้างก็ได้ชื่นชมครับว่า สิ่งที่ผมทำก็ ดีแล้วครับ ผมรู้สึก มีความสุข มากกว่าเดิมครับจากที่ได้ปล่อยวางก็รู้สึกมีความสุขมีแรงผลักดันในการเรียนมีความหวังมีความฝัน และ คือจากการที่ผมได้ เห็น ความเมตตาของคุณครู ที่ดีต่อผมที่ คอยสอนผมให้กำลังใจผมมาตลอดเป็นคุณครูที่ดีสำหรับผม คือความรู้สึกนั้นมันเลยทำให้ผมอยากจะเป็นครู มีความฝันว่าอยากเป็นครูอยากจะเรียนครูให้ได้แบบนี้ครับและหวังว่า จะได้เรียนครูพอ ผมขึ้นม.5 ก็เริ่มพยายามทำผลงานเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน เพื่อที่จะได้มีผลงานมีรูปถ่ายมีเกียรติบัตร ไปไว้สะสม ในแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยครับ เพื่อที่จะได้นำไปสัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์หรือไปยื่น เวลาสอบเข้ามหาลัยแบบนี้ครับ จนผมขึ้นม.6 ครูฝ่ายแนะแนวก็ได้ แนะนำมหาวิทยาลัยที่มีคณะที่เรียนครู นะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการตอบคำถามแนะนำการสอบสัมภาษณ์ตอบคำถามยังไงให้ดีแบบนี้ครับ ตอนผมอยู่ม.6 ผมได้ ลง สมัคร ไว้อยู่2มหาลัยนะครับ คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผมสมัคร ลงคณะครุศาสตร์เอกสังคมนะครับ แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ลงเอกภาษาไทยนะครับ เนื่องจากก็ทางคุณครูเนี่ยก็บอกว่า2มหาวิทยาลัยนี้ก็ ดีอยู่ครับ ขึ้นชื่อเรื่อง สอนดี อาจารย์ทางมหาวิทยาลัยก็ดี ผมก็เลยเชื่อมั่นก็เลย ลงสมัครที่2มหาวิทยาลัยนี้ครับ ในสมัครในรอบแรกครับ รอบ portfolio รอบผลงาน พอถึงวันสัมภาษณ์ รอบ portfolio ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสารคาม ผลปรากฏว่าผมก็ไม่มีรายชื่อติดครับ คือสัมภาษณ์ไม่ติด ก็ เสียใจอยู่ครับ แต่ว่าก็ได้กลับมาเตรียมตัวใหม่ เรียนรู้คำถามฝึกตอบคำถามที่คิดว่า อาจารย์น่าจะถามฝึก หาความรู้รอบตัว แล้วก็เตรียมในด้านภาษาไทยไปครับ เพราะว่า ต่อไปผมก็ จะได้ไปสัมภาษณ์ ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เอกภาษาไทยครับ เพราะว่าผมลงเอกภาษาไทยก็เลยต้องได้เตรียมในส่วนความรู้ของภาษาไทย ไปครับ พอมาถึงวันสัมภาษณ์ของที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ ผมก็ได้มาสัมภาษณ์ กับเพื่อน1คนครับ ผลก็ปรากฏว่าติดทั้ง2คนครับ ทั้งผมแล้วก็เพื่อนที่มาสัมภาษณ์ด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนอีกคนก็ ไม่ได้เลือกที่นี่ครับ ไม่ได้เลือกยืนยันสิทธิ์ที่ม.กาฬสินธุ์ เพราะว่าเขาก็ติด พยาบาลครับ เขาก็เลยเลือกเรียนพยาบาล แต่ผมก็ได้ ปรึกษาทั้งครอบครัวแล้วก็คุณครูแนะแนว ก็ คุณครูแนะแนวก็ได้ ตกลงเห็นด้วยกับผมว่าก็ดีครับที่ติดเอกภาษาไทยที่นี่ก็ บอกว่ายืนยันสิทธิ์เลย เพราะว่าที่นี่ก็ดีอยู่แบบนี้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ยืนยันสิทธิ์ ที่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็พอถึงวันรายงานตัวก็ได้มารายงานตัว แล้วก็ได้เป็นมีรายชื่อนักศึกษาเอกภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อย่างเต็มตัวครับ หลังจากนั้นที่ หมดห่วงเรื่องที่เรียน ผมก็กลับไปตั้งใจเรียน ต่อให้จบม.6 ครับ แล้วก็จนสอบปลายภาค แล้วก็ได้จบม.6 อย่าง ได้ จบม.6 ไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ ในช่วงปิดเทอมก็ได้เตรียมความพร้อมที่จะเข้ามหาลัยครับก็ได้มาหาหอพักไว้ พอถึงวันที่ใกล้จะเปิดเทอมก็ได้ย้ายของเข้ามาที่ หอพักครับเพราะว่า ตอนปีผมนั้นก็ได้มาก่อนเพราะว่า ยังไม่มีโควิดก็ยังมหาวิทยาลัยก็มีกิจกรรม ที่ พี่จะทำกับน้องครับเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่ทางมหาลัยทางคณะ จัดขึ้นให้ ปีหนึ่งเข้าร่วมนะครับ พอถึงเปิดเทอมก็ได้ ก็ไปเรียนตามปกติครับใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยได้ ตามปกติอย่างมีความสุขสำหรับ ถ้าจะพูดถึงเรื่อง เหนื่อยไหมการปรับตัวเรื่องจะไปรอดไหมอะไรแบบนี้ครับก็มันก็มีเหนื่อย มีท้อบ้างครับแล้วก็มีคิดถึงบ้านแต่ว่า เราก็โตขึ้น ก็อย่างว่าใช้ ความอดทนต้องดูแลตัวเองต้องใช้ความอดทนนี้ครับต้องใจตั้งใจเรียน มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเพื่อนปรึกษาอาจารย์ โทร กลับไปทางบ้านหาพ่อหาแม่เอา ครับโทร ไปหา ป้าหาแม่เอาปรึกษาถ้ามีปัญหาอะไรแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมาผมก็ได้เรียนอยู่ที่ เอกภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับอย่าง มี ความสุขมีสุขบ้างทุกข์บ้างแต่ก็อดทนครับไม่คิดที่จะ ออกหรือจะซิ่วก็ยัง จะสู้ต่อไปให้ จบ ให้ได้เป็นครูให้ได้ครับแล้วก็จะตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อที่จะได้เป็นครูเพราะว่า ความฝันคืออยากเป็นครูศรัทธาในวิชาชีพครูครับ ผมคิดว่า คนเรานั้น คงเลือกที่จะเกิดมาเลือกที่จะเกิดไม่ได้ครับเลือกที่จะเกิดมาใน สิ่งที่ตัวเองต้องการได้เลือกเกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เกิดมาในครอบครัวที่มีเงินมีทองมีอะไรให้ทุกอย่างเกิดมาหน้าตาสวยหล่อแบบนี้คงเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะทำ เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะดีได้ครับ หากว่าเราก้าวผ่านปัญหาของเราได้ ก้าวผ่านจุดด้อย ก้าวผ่าน ในจุดปมด้อยที่ เป็นปมด้อยชีวิตของเราได้ เอาสิ่งดีๆออกมาพิสูจน์ ให้คนเห็นให้คนอื่นเห็นพิสูจน์ ความสามารถในตัวเราให้คนอื่นเห็นได้ ถ้าเรามองข้ามปัญหาเหล่านี้ได้เราก็จะดี ก็จะปกติเป็นคนที่ปกติ เหมือนคนอื่น คือไม่ ตกเป็นที่ ติฉินนินทาตกเป็นคำดูถูกคนอื่นแบบนี้ครับก็กลายเป็นคนที่ เหมือนมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่คอยอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดีอะไรแบบนี้ครับ คืออยู่ที่ตัวเราเองครับ หากถ้าตัวเราดี ใครก็ไม่อาจมามองเราในทางลบได้แบบนี้ครับ สำหรับที่กระผมได้นำเรื่องนี้มาพูดเป็นความเป็นตัวของผมนะครับ ก็คือด้วยเหตุที่ว่าเคยเสียใจเคยท้อกับคำพูดของคนอื่นนะครับ จนเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่สู้ต่อไปจนมาถึงวันนี้ได้นะครับ จากที่คนอื่นมองว่าแย่ คนอื่นว่าคิดว่าจะทำไม่ได้ แต่ตัวผมเองก็ได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นเห็น จนได้รับคำชมจากคนอื่นนะครับ จากคนที่เคยดูถูกก็กลับมาชื่นชม ทำให้คนอื่นได้เห็นและยอมรับว่าผมนั้นก็ถึงจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่ได้มีปมด้อยไม่ได้มีปัญหาในตรงนั้นนะครับ ก็คือสามารถฝ่าฟันปัญหาตัวนั้นข้ามผ่านมาได้ครับ จนถึงตอนนี้ก็มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนยินดีครับว่าได้เรียนถึงมหาวิทยาลัย ได้เรียนถึงครู ใกล้จะจบแล้วอะไรแบบนี้ครับ ก็ให้เป็นข้อคิด ถือว่าให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปของผมครับว่าให้ ไม่ว่าจะมีปมด้อย มีปัญหาอะไรหรือแบบว่ามีเรื่องราวที่เหมือนผมก็ให้ทุกคนนั้นสู้ต่อไป ไม่อย่าไปแคร์ปัญหาในตรงนั้นครับ เรานึกถึงอนาคตทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเรานั้นไม่ได้แย่ เรายังมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในซ่อนอยู่ในตัวของเราครับสำหรับวันนี้นะครับกระผมก็ขอจบการเล่าเรื่องมีหัวข้อความเป็นตัวฉัน เรื่องเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ